หนึ่งเดียวในโลก แฟนคลับ FC เผย เลือกรักคนไม่ผิด ครับ สวัสดีนะครับผม พบกับช่องบ่าวอีสานอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้เราก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับอีหล่าน้อยเฮา น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เอามาเว้าสู่พี่ เอามาเว้าสู่น้อง เอามาเว้าสู่ FC อีหล่าน้อยกันได้ฟังคือเก่าเนาะครับผมเนาะ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นภาพที่ประทับใจพี่น้อง เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ประทับใจ เมื่อคืนนี้อีหล่าน้อยเฮาทำการแสดงที่จังหวัดกาฬสินธุ์ ก็เลยมีภาพนี้คลิปนี้เกิดขึ้นนะครับผมเนาะ น้องผู้ชายผู้หนึ่งพี่น้อง เดินไม่ได้ แต่ขอให้ผู้ปกครองพามาเพื่อมาเจอพี่อุ๋งอิ๋ง เหตุการณ์จะเป็นแบบใด อยากพี่น้องไปเบิ่งคลิปนี้นำกันก่อน เดี๋ยวจั่งกลับมาคุยกันต่อครับ
มีเอาเงินมาให้น้องนะครับ ครับ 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 น้องดีใจหลาย
ครับ เป็นจั่งใดกันแหน่พี่น้อง พี่น้องได้เบิ่งคลิปแล้ว มีความรู้สึกกันว่าจั่งใดกันแหน่เนาะครับผมเนาะ หนึ่งเดียวในโลกจริงๆ เด้อพี่น้อง บ่มีศิลปินนักร้องคนใดที่เขาจะมาเฮ็ดแบบนี้เนาะครับผมเนาะ มาเฮ็ดคือจั่งอีหล่าน้อยเฮา ลงจากเวทีมาทักทายแฟนคลับ FC หน้าเวที มาทักทายพ่อๆ แม่ๆ FC หน้าเวที มาขายตั๋วหน้างาน มาซอยเจ้าภาพขายบัตรขายตั๋ว บ่มีศิลปินคนไหนจริงๆ ที่เขาทำแบบนี้ และอีหล่าน้อยเฮาไม่ได้ทำแค่เอาหน้าเนาะครับผมเนาะ แต่ตั้งใจมาทำจริงๆ มาทำแบบนี้จริงๆ และตอนนี้ต้องบอกว่ากลายเป็นภาพจำของแฟนคลับ FC ไปแล้วเด้อพี่น้อง มาก่อนเนาะครับผมเนาะ อีหล่าน้อยเช็คซาวด์จะได้พ้ออีหล่าน้อยเฮานั่งขายตั๋วอยู่ในห้องตั๋ว แฟนคลับ FC หลายผู้หลายคนพี่น้อง พ่อๆ แม่ๆ FC หลายผู้หลายคน ตอนนี้ต้องบอกว่า ต้องมาก่อนเวลา ลงทุนมาก่อนเวลา เพื่อมาเจอลูกสาว เพื่อได้มาซื้อตั๋วซื้อบัตรหน้างานกับลูกสาว กลายเป็นซิกเนเจอร์ กลายเป็นภาพจำ กลายเป็นจุดขายจุดเด่นของสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปแล้ว ณ ตอนนี้เวลานี้ และที่สำคัญเนาะครับผมเนาะ อีหล่าน้อยเฮาไม่ถือตัว FC แฟนคลับเข้าถึงได้ง่าย นี่ละเหตุผลที่เป็นหยังแฟนคลับ FC ถึงหลงฮักและกะเอ็นดูเด็กน้อยคนนี้ เพราะอีหล่าคืออีหล่า เพราะอุ๋งอิ๋งคืออุ๋งอิ๋ง ตั้งแต่มื้อแรกเป็นแบบใด มื้อนี้อีหล่าน้อยเฮาก็ยังเป็นแบบนั้น เอาใจใส่พ่อๆ แม่ๆ FC เอาใจใส่แฟนคลับ FC หน้าเวที ยิ่งภาพบรรยากาศแบบนี้เนาะครับผมเนาะ อย่างเช่นมื้อคืนที่บ่าวอีสานเอามาให้พี่น้องได้เบิ่งกันล่ะ เราเชื่อว่าพี่น้อง FC อีหล่าน้อยเฮาน่าจะได้เบิ่งจากทางหลายๆ ช่องแล้วเนาะครับผมเนาะ นั่นคือน้องผู้ชายเนาะครับผมเนาะ น้องเด็กผู้ชายคนหนึ่งเดินไม่ได้ กะขอให้ผู้ปกครองล่ะพี่น้องนำซาเล้งถึงกับมาจอดในงานเลยเด้พี่น้อง เพราะน้องเดินไม่ได้ แต่อยากมาเจอพี่อุ๋งอิ๋งนะครับผมเนาะ เมื่อข่าวนี้พี่น้อง เมื่อเรื่องราวนี้ไปเข้าหูอีหล่าน้อยเฮา นี่ล่ะสิ่งที่อีหล่าน้อยเฮาทำเป็นประจำ นั่นก็คือ มาให้กำลังใจถึงหน้าเวที มาให้กำลังใจถึงสาดถึงเสื่อที่นั่งหน้าเวที เฮาจะเห็นภาพบรรยากาศนี้เป็นประจำ ว่าจะเป็นคนแก่เนาะครับผมเนาะ อายุเยอะๆ ผู้เพิ่นบ่สามารถที่จะเดินเหินสะดวก อีหล่าน้อยเฮาก็จะมาเทคแคร์ มาทักทายแบบนี้เป็นประจำ จนกลายเป็นภาพติดตาของแฟนคลับ FC อีหล่าน้อยเฮาไปแล้ว หลายคนเนาะครับผมเนาะ ถึงกับต้องเอ่ยปากบอกว่า เลือกรักคนไม่ผิด นี่ละสิ่งที่ข้อยฮักในตัวอีหล่าน้อยเฮา นี่ละสิ่งที่ข้อยหลงฮักในตัวน้อง หลายคนถึงกับคอมเมนต์แบบนี้ หลายคนถึงกับแสดงความคิดเห็นแบบนี้เนาะครับผมเนาะ นั่นคือเลือกรักคนไม่ผิดจริงๆ การวางตัวเนาะครับผมเนาะ ของอีหล่าน้อยเฮา บ่ว่าจะเป็นบนเวที ทำการแสดง อีหล่าน้อยเฮาก็วางตัวในแบบ ฉบับสมวัยของอีหล่าน้อย และก็อยู่ข้างหน้าเวที หลังเวที หรือพบปะพี่น้องแฟนคลับ FC หน้าเวที อีหล่าน้อยเฮาก็ยังคงความน่ารักเหมือนเดิม บ่ถือโตเนาะครับผมเนาะ แฟนคลับ FC เข้าถึงได้ง่าย คงเส้นคงวา ตั้งแต่มื้อแรกเป็นแบบใด มื้อนี้อีหล่าน้อยเฮาก็ยังเป็นแบบนั้น นี่ล่ะเนาะครับผมเนาะ ทำไมพ่อๆ แม่ๆ FC อีหล่าน้อยถึงรักเด็กคนนี้มากขนาดนี้ ถึงต้องขี่รถ 100 200 300 กิโลเพื่อไปดู เพื่อไปหา เพื่อไปกำลังใจ เพราะน้องตาฮักแบบนี้ล่ะ อีหล่าน้อยเฮาตาฮักแบบนี้ล่ะ พี่น้องล่ะ มีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าจั่งใดเนาะครับผมเนาะ สามารถแสดงความคิดเห็นใต้คลิปทางช่องบ่าวอีสานได้เด้อพี่น้อง ถ้าถามมื้อนี้เนาะครับผมเนาะ รักเด็กคนนี้เพราะอะไร เชื่อว่าในมื้อนี้หลายคนยังหาคำตอบบ่ได้ หลายคนยังไม่รู้ว่าจะตอบคำถามนี้ว่าอย่างไร รู้แต่เพียงว่ารักเด็กคนนี้ เอ็นดูเด็กคนนี้ เป็นห่วงเด็กคนนี้ และอยากสนับสนุนเด็กคนนี้ให้ไปถึงฝั่งฝัน อันนี้ผมเชื่อว่าพ่อๆ แม่ๆ FC อีหล่าน้อยเฮาคิดเหมือนกัน ตอนนี้เนาะครับผมเนาะ ก็มีอีหล่าน้อยเฮาเข้าชิงเนาะครับผมเนาะ คมชัดลึกอวอร์ดเด้อพี่น้อง ครั้งที่ 21 เนาะครับผม ประกาศผลในวันที่ 4 พฤษภาที่จะถึงนี้เด้อพี่น้องเด้อ ปิดโหวตในวันที่ 4 พฤษภาที่จะถึงนี้ ผู้ใดบ่ทันได้โหวตเนาะครับผมเนาะ ใครสะดวกในช่องทางไหน สามารถเข้าไปโหวตให้อีหล่าน้อยเฮาได้ โหวตทุกวันก็ได้เนาะครับผมเนาะ แล้วแต่สะดวกในช่องทางไหน อันนี้เฮาบ่ได้บังคับกันเนาะครับผมเนาะ ครับ ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ทางช่องบ่าวอีสานนำแหน่เด้อ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะครับผมเนาะ คลิปนี้บ่าวอีสานต้องขออนุญาตขอตัวลาไปก่อน พบพ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม